ในถ้ำมันเป็นถ้ำทางออกนะแต่มันมีแบบว่า ศิลปะเรืองแสงเรามีคนเห็นฝาผนังอุ้ย มีไดโนเสาร์บอสมีไดโนเสาร์เรืองแสงด้วย นี่
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ว่าจะพามาดูไดโนเสาร์นะ
ที่ไหน บอสอยู่ที่ไหนเนี่ย Amazing Dinosaur เขาค้อนี่ไง โอเคเราไปดูกันข้างในดีฝ่าว่ามันมีอะไรบ้างโอเคไหมนี่บอสเด็ก60ผู้ใหญ่120 บาท โอเคไหม
โอเคผู้ใหญ่ 200
ให้แม่เดี๋ยวให้คุณแม่ไปซื้อของไปซื้อบัตรก่อน อ๋อมีแสดง3รอบมี10 โมงเที่ยงเหรอโอเค
แล้วก็
มีการแสดง3รอบนะครับมีรอบ10 โมงเที่ยงครึ่งบ่าย 2
ไปถ่ายรูปแบบ
โอเคเสาร์อาทิตย์ แล้วบอสเข้าปากไดโนเสาร์แล้วไปเราเดินเข้าปากไดโนเสาร์กัน
อะไรนี่
ไปดิไปดิเร็วโอ้ยบอส120พอดีเลยไปเร็ว เฮ้ยบอสเข้าปากไดโนเสาร์แล้วพ่อเบียร์ก็เข้าด้วย ไปกันเลย เฮ้ยหนาวไหม
เกือบอันนี้เกือบ130
อ๋อ อุ้ยบอส
หนาว
พอไปเห็นมีซีเล็กด้วยมีทีเล็กด้วยอ่ะ ใช่ไหมนั่นน่ะใช่ทีเล็กไหม
หนาวอ่ะ หนาว
หนาวเหรอโอ้ เนี่ยตัวนี้อะไรอ่ะทีเล็กเปล่า มาเร็วมาเร็วเฮ้ยเราเข้ามาเจอการแสดงอะไรก็ไม่รู้แต่เราคงไม่ได้ดูหรอก จะดูทันไหมเนี่ย อ๋อ เฮ้ย บอสอันนี้มันยุคอินเดียหรือเปล่าเนี่ยอินเดียแดงเหรอ หรือ เฮ้ยบอสอุ้ย มันคือมนุษย์โจรสลัดอะบอส เนี่ย ตัวอะไรอะพ่อเบียร์จำชื่อไม่ได้อะ พ่อเบียร์จำชื่อไม่ได้อะนี่ว้าว ไดโนเสาร์ นี่บอสไปดูบอสกลัวเร็วเร็วเร็ว บอสกลัว ไปบอส
โอ้มีปลาด้วยนี่
โอ้
โอ้มีปลาฉลามเล็กด้วย
ตอนนี้มีปลาอะไรอะปลาฉลามเหรอ
เนี่ยปลาหมึกอ่ะ
โอ้
ก็ตกแต่งอะไรกันเป็น
ตอนนี้ปลาฉลามเยอะมากเลยอะ หลายตัวเลยบอสใช่ไหม
ตัวนี้มาก
ไปต่อไปต่อเราไปต่อ
กออัว
นะ
กออัว
กออัวอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย นี่มันมีตัวอะไรอะปลาไหล
อะไรอ่ะ
ปลาไหลไฟฟ้าหรือเปล่าถ้าปลาไหลไฟฟ้าปลานี่ก็ต้อง โดนกัดสิ ไป
ปลาไหลไฟฟ้าเหรอ
เราไปกันต่อเถอะ มีอะไรอีกหรือเปล่าบอส นั่นเขาบอกอันตราย อุ้ยแต่บอสกลัวบอสดึงรั้งใหญ่เลยอะบอสกลัวใช่ไหม
นี่เขาวงกตแม่ก็เข้าพ่อ
นี่ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วอุ้ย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 
เร็ว ไม่มีอะไร
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วพ่อเบียร์เข้ามาแล้วโอ้ยบอสข้างในสวยมากเลยบอส ข้างในมีไฟสวยมากเลยนี่ โอเคไหมโอเค ไม่น่ากลัวนะอ๋อ เฮ้ยบอสไปทางไหนอะงงอะ ไปได้หรือเปล่า <laughs> ไปได้หรือเปล่าบอสไปได้ปะเอ้ยไปได้เฮ้ยอุ้ยงงอ่ะบอสงงไหม พ่อเบียร์ก็งงอ่ะ <laughs> ชน บอสชนกันไปทางไหนอะบอส งงทางไหนทางนี้เปล่าทางไหน เฮ้ยงงปะเนี่ย มาทางนี้ทางนั้นทางออก มาทางนี้เร็วๆทางนี้ทางออกเร็วๆมาทางนี้มาทางนี้ ใช่เปล่าไม่ใช่มาทางนี้เร็ว บอสชนดังตุ๊บเลยอ่ะ มาทางนี้มาทางนี้เดี๋ยวบอสนำพ่อเบียร์ไปสิ โอ้ยบอสจะพาพ่อเบียร์ออกนอกข้างนอกได้หรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอสพาไปได้อ่ะ เฮ้ยบอสพาไปถูกเลยอ่ะบอสรู้ได้ไงอ่ะ นั่น เฮ้ยบอสรู้ได้ไงอ่ะไปเร็วโอ้ยมากับกระจกดังตุ๊บเลย
ทางไหน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ไม่ถูกทางนี้ เอาเร็ว เอาเร็ว ไปทางไหน ทางนี้เหรอ ไป ตามบอสไป
บอกไม่ได้แล้วเนี่ย
ตามบอสไปโอ้ยงงอ่ะ ช่วยเขาชน เจ็บเปล่าเจ็บเปล่าเจ็บหรือเปล่า สองทีแล้วเจ็บหรือเปล่า จนตั้งตุ๊บเลย ไปต่อไปต่อตึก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 อุ้ยมีไดโนเสาร์ด้วยในเนี้ยมันเป็นไดโนเสาร์นกใช่ไหมนกไดโนเสาร์ใช่ไหม อุ้ยมีไข่ด้วยบอสไข่อยู่นี่ เดี๋ยวหลงเร็วบอสมานี่เร็ว เจออะไรทางนี้เจออะไรบอส เร็วเจออะไรเจออะไร ไหนเจอทางออกเหรอ
อยู่นี่อยู่นี่
ทางออกเจอยัง ฮะ ไหนบอสเจอทางออกแล้วเหรอเย้ ใช่หรือเปล่าไปด้วยกันบอสเจออะไรเหรออุ้ยมันมีลูกไดโนเสาร์ด้วยเราต้องระวังนะ ค่อยๆเดินเฮ้ยแต่เป็นไดโนเสาร์ใจดีนะตรงนี้บอสใช่ไหมเป็นลูกไดโนเสาร์ ตัวคอยาว ไปดูดิไดโนเสาร์คอยาวแต่มีไดโนเสาร์น่ากลัวอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง เฮ้ย อ้าวไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
มันมีเสียงเป่า
อุ้ยนี่ตรงนี้ตัวหนึ่งบอสนี่อุ้ยโผล่หัวออกมา ไปเร็วไปเร็ว โอ้ยบอสวิ่งเลยเหรอ บอสกลัวเหรอ อุ้ย
เฮ้ย
ไดโนเสาร์เยอะมากเลยอะ
ตัวจริงอะ
บอสตัวจริง บอสไดโนเสาร์ตัวจริง ใช่เปล่ามันคือตัวอะไรทีเล็กใช่ไหม อุ้ย บอสเอาแล้วเอาแล้ว
กลัว
ไปดูกันไปดูกัน มานี่ นี่ มานี่ลูกอุ้ย
กลัว
ไม่ต้องกลัวมานี่เร็ว อุ้ยนี่ตัวจริงมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว บอสเร็วบอสเร็ว บอสจับได้ด้วยบอสเอ้ยบอสเร็ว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  จับได้จับได้จับได้ นี่จับได้จับได้จับได้ เกาคางเกาคาง เกาคางด้วยพ่อเบียร์เกาคางด้วย อุ้ย บอสวิ่งไปโน่นบอสไม่กล้าเข้าใกล้อ่ะบอสไปแล้ว บอสวิ่งไปแล้ว บอสมานี่เร็ว บอสมานี่เร็วบอสมาหาพ่อเบียร์เร็ว
เฮ้ยหน้ามันโซบอลด้วยอ่ะ
บอส โหมีไดโนเสาร์เยอะเลยบอสต้องเดินดูไดโนเสาร์ให้ทั่วเลยนะ โอเคไหมโหแต่มันเสียงล็อกอันนี้มันกินพืชหรือกินมันกินพืชป้าตัวเนี้ย โหมันขยับได้ด้วยอะตัวเนี้ยโอ้โหนั่นนั่นนั่น
ตัวปลอมเหรอ
นั่นขยับได้ด้วยตัวปลอมดิตัวจริง นี่มันใส่หัวใหญ่เลย เนี่ยโอ้ยบอสมาจริงเลยบอสวิ่งหนี <laughs> กลัวมันหลุดออกมาเหรอบอส ไปดิไปดิโอ้ตัวนี้ไทแรนโนซอรัส ใช่ไหมตัวนี้ไดโนเสาร์กินเนี่ยตัวใหญ่มากเลย
ทีเล็กตัวเล็ก
ตัวนี้ตัวเล็กเหรอ แล้วตัวนี้อ่ะ
อันนั้นพ่อมาหรือ
บอสกลัวตัวนี้ปะเนี่ยตัวนี้เนี่ยโอ้ตัวนี้ก็น่ากลัวนะเนี่ย
แต่น่ากลัวเลย
เห็นไหมไม่น่ากลัวใช่ไหมมาใกล้ๆมาใกล้ๆดิ
ไม่น่ากลัว แต่คอยาวหนูไม่น่ากลัวเลยแต่ก็นี่เสีย
ถ้าคอยาวนะไม่ก็กลัวเลยเหรอใช่ไหม
คอยาวไม่กลัว
แล้วตัวนี้กลัวไหม
ไม่กลัว
เขี้ยวมันยาวนะ
ไอตัวนู้นน่ะกลัว
ตัวไหน ตัวไหนกลัวกลัวตัวไหน
ตัวนี้หนูชอบ
ตัวไหนชอบตัวไหน
กับ ตัวนี้กับ
กับตัวไหน
ไดโนเสาร์คอยาว
บอสบอกตัวนี้ชอบนะบอสบอกชอบตัวนี้กับไดโนเสาร์คอยาวใช่ไหมไหนทำยังไงกดไลค์เลยเหรอ โอเคกดไลค์ตัวนี้เลยใช่ไหม ไปกันต่อไปกันต่อเดินไปกันต่อ หมดแล้วละตรงนี้หมดแล้วเราเดินไปทางนู้นกันดีฟ้าไปทางนู้นไปทางนู้น เข้าที่ บอสเข้าที่แล้วระวัง ระวังไป มีกวางด้วยอ่ะ
อยากให้อ่ะ
อยากให้อาหารกวางอ่ะ โอ้บอสให้อาหารกวางเหรอ
เอา10 บาท
เอา10 บาทเหรอนี่บอสซื้ออาหารมาแล้ว
เหมือนอาหารแกะเลย
เหมือนให้อาหารแกะแต่เมื่อก่อนบอสกลัวนะให้อาหารน่ะแต่ตอนนี้บอสไม่กลัวใช่ไหม
ใช่
บอสเก่งแล้วบอสเคยให้บ่อยแล้ว
นี่มันกวางเรนเดียร์เหรอ
ฮะ
กวางเรนเดียร์เหรอ
กวางเรนเดียร์ตัวใหญ่ลูกอันนี้กวางธรรมดากวางดาวหรือเปล่า
มีอีกตัวหนึ่งไหม
นู่นไงอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นไงรอบอสอยู่นู่น เห็นไหม มีสองตัว นี่ที่นี่เขาก็มีกวางด้วยนะ มีทั้งไดโนเสาร์มีทั้งกวางเลยใช่ไหมบอส โอเคเอ้ยเดินไปเดินมาเนี่ยพ่อเบียร์เวียนหัวแล้วเนี่ยน้องบอสอ่ะ <laughs> สลับกันเหรอให้สลับกันเหรอถึงจะเท่ากันใช่ไหม ใช่ไหมเดี๋ยวตัวนู้นกินมากกว่าตัวนี้กินมากกว่าใช่ไหม
ไอตัวนั้นน่ะกินเยอะกว่าต้องให้ไอตัวนี้เยอะๆ
โอเค เก่งมากเลยหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ อะไรเนี่ย
เขาควาด ขี้ควาง
ไหนไหน
อาจจะดมใช่ไหม เอาไหมเดี๋ยวพ่อเบียร์บอกให้เขาหยิบมาให้บอสดม
เอาเบียร์มันกินพ่อแล้ว
โอ้ยตกใจเลยโอ้ยพ่อเบียร์ไม่เห็นว่ามีตรงนี้อีกตัวหนึ่ง
เอา
ตกใจหมดเลย
วางไม่นี่เลย
โอเควางไว้นี่ครับบายบอสจะกล้าเดินไหมอ่ะ ตัวนี้มีอะไรอ่ะโอ้ยเขาขังมันไว้มันไข่อยู่บอส ตัวนี้มันไข่อยู่ ใช่อยู่ในกรงเนี่ย บอสดูดิบอสจะไปไหนแล้วเข้าที่บอสต้องหยุดดูเนี่ย
กำลังฟัก
มันก็จะเป็นตัวมันเฝ้าไข่อยู่ มันกลัวไดโนเสาร์ตัวอื่นมาขโมยใช่
ไอตัวเนี้ยหนูชอบ
ตัวไหน ชอบทำไง dislike เลยเหรอ
กดไลค์ กดไลค์กดไลค์
โอเค
ไลค์
dislike สองตัวเลยเหรอ
ไม่ไอตัวนี้กดไลค์
ตัวนี้กดไลค์โอเคตัวไหน dislike
ไอตัวนี้คุณเขียนไอ
ตัวไหน dislike
ไลค์
อันนี้ไลค์เหรอ
ไลค์
ไลค์เหรอ
ไลค์
แล้วตัวนี้ไลค์เปล่าตัวเนี้ย เนี่ยตัวนี้ละบอส ไลค์ด้วย
ไลค์
โอเค
โอ้ dislike โคตรตัวใหญ่
ตัวไหนตัวใหญ่ไปดูตัวใหญ่ดิเข้าไปดูตัวใหญ่ใกล้ๆ
หนูว่ามันเป็นตอนของทีเล็กหรือเปล่า
ฮะ
มันเป็นตอนของทีเล็กเหรอแม่
ไปดูซิไปดูซิ ไปดูใกล้ๆ มาพ่อเบียร์เขาพาเข้ามาดูพาเข้ามาดูกับพ่อเบียร์เนี่ย
เป็นนางฟ้า
ไปดิไปอยู่เป็นนางฟ้าไป
ไม่กัดใช่ไหม
ไม่กัดไม่กัดครับตัวนี้ไม่กัด ตัวนี้เป็นตัวปลอมขยับแค่แขนอย่างเดียว
ตากระพริบ
เอ้ย
ตาได้ด้วย
ไอ้นั่นมันขาดแต่ทำไมมันไม่ตาย
อะไรขาดอะบอส
ไอ้ขนตามันอะ
ขนตาขาดเหรอ อุ้ย
นั่นอะข้างซ้ายอะ
ใช่ไหมขนตาขาดเหรอมันแก่แล้วดิตัวเนี้ย ดูดิดูดิ โอ้มันกระพริบตาหน้า แต่มันมอง
กระพริบตาหน่อยดิ
เอาไปไหนแล้วกระพริบตาแล้วนี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นั่นน่ะ
กระพริบตาได้อะบอสเห็นไหม
ลูก
อ่ะนี่ลูกเหรอ
ใช่ลูกมันอะ
ลูกตัวนู้นเหรอใช่เหรอ
อันนั้นแม่มันหรือแม่พ่อมัน
โอ้ยตัวนี้ตัวเล็กนะเนี่ยบอสใช่ไหม ตัวเล็ก
มันก็เป็นแค่ลำโพงอ่ะ
ใช่เป็นแค่เป็นนกเหรอ
มันสองตัว
มีลูกด้วยเหรอไหนลูกมัน ไม่ใช่อันนั้นไดโนเสาร์คอยาวกินพืช ตัวเนี้ยมันไม่ใช่ลูกนก
หรือ อ๋อรู้แล้ว ไข่มันอยู่ด้านหลัง
ฮะ
อ๋อลำโพงด้านหลัง
อ๋อแล้วพวกนี้ว่ามันเป็นนกอะไรอ่ะทาเปจาร่าเหรอใช่ไหม นกชื่อทาเปจาร่า ด้านหลังมีอะไรเราเดินไปแล้วไง ฮะ
ตัวรัด
ทอรัสเหรอ
ใช่
บอสรู้จักเหรอตัวนั้นอ่ะมันกินอะไรอ่ะตัวนั้นมันกินอะไร
กินอะไรวะ
กินพืชใช่ไหมใช่ไหมมันไม่ได้กินเนื้อใช่ไหม
กินพืชใช่
แต่มันมีเขาแหลมๆมาทำอะไรอ่ะ ไว้สู้กับไดโนเสาร์กินเนื้อใช่ไหมเขาแหลมๆเนี่ย
ถ้ามันเป็น ตัวของจริงอะและหนูไปเห็นมันอะมันกัดปะ
ไม่กล้า มันจะเหยียบเราหรือเปล่าเท่านั้นแหละ มันตกใจไงมันไม่กินมันกินพืชลูก ตัวนี้มันกินพืชมันไม่กัดเราหรอก
มันแค่กระทืบตัวเราเฉยๆ
ใช่
แต่ มันกำลังกระทืบแล้วเราไปลูบหัวมันก่อนนะมันไม่กระทืบแล้ว
ใช่ไหมมันเชื่องใช่ไหม
ใช่
เรารู้ว่าเราเป็นมิตรใช่ไหมเวลาเราลูบหัวอะไรก็แล้วแต่มันคิดว่าเราเป็นมิตรใช่ไหม
ถ้ามันได้ยินเสียงว่าเราเป็นมิตรอ่ะ
ใช่ไหมนี่เหรอเป็นกวินโปเกมอนเหรอ
ใช่
บอสจะได้อะไรอ่ะ นี่ไง วุ๊บ โอเค
ทำอย่างนี้
ได้ยังได้ยัง แกะออกเป้าแกะออกเป้าเขาเบียร์แกะให้ไหม เฮ้ยใช่ปังแกะเฮ้ยออกไหม ออกไหม มีตัวอะไรอะมอส
แล้วคุณเหรอ
ไม่ใช่แรคคูนมันคืออะไรอะ meerkat คือ meerkat บอส มันคือ meerkat คล้ายๆแรคคูนเลยใช่ไหม
ใช่แล้วคุณ
บอสนึกว่าแรคคูนใช่ไหมครับ
ใช่
มันวิ่งไปวิ่งมาเลยอะบอส นี่เข้ารูไปแล้ว อุ้ยมันเข้ารูแล้วโผล่ทางนู้นนะบอส เท่มากเลยอะ ไหนบอสได้อะไรดูสิบอสได้อะไร
อืม
ไหนดูสิบอสได้อะไร อึ๊บ อึ๊บอะไรอะ บอสได้อะไรครับ ตัวอะไรอะโปเกมอนไข่โปเกมอนมีอะไรอะ เก็บไว้เล่นที่บ้านหรือเปล่า เอาไหมไหนโชว์เพื่อนๆดิ
มีสองตัว
ได้สองตัวเลยเหรอ
นี่
โอเค เป็นเหมือนปูเลยนะใช่ไหม
ใช่
โอเค
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวหาย
โอเคเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวหายไปเล่นบนรถกันต่อดีฟ้าเดี๋ยวไปดูไดโนเสาร์กันต่อดีฟ้า โอเคไหม โอ้ยบอสตัวนี้มันน่ารักใช่ไหมเนี่ย
มันเป็นหิน
มันเป็นหินเหรอ
หินหรือไม่ว่าปูนอ่ะ
ไม่กลัวใช่ไหม แล้วตัวจริงอยู่ตรงนู้นอยู่เลยนะบอส อะไรอ่ะโอ้ยบอสไม่กลัวมันงับปากเหรอ
อ้ว
กลัวป่ะเฮ้ยมาแล้วบอส <laughs> เดินมาแล้ว <laughs> บอสกลัวไหม นี่เกาคางวัดเกาคางนี่
ไปเลย
โอเคไหม
เป็นไร
มาแล้วมาแล้วสบายสบาย
โอ้โห
โอ้
โคตรใหญ่
ใหญ่เลยมากมากเลยใช่ไหม โอ้ตัวนี้ใหญ่มากๆเลยอ่ะดูดิ
เฮ้ยทำไมเงียบวะ
โอ้
ทำไมเงียบอ่ะ
มันไม่มีเสียง
หลับแล้วมันแก่แล้วดูฟันมันดิ
นี่เหล็ก
อันนี้เป็นหุ่นยนต์หรือเปล่าไดโนเสาร์หุ่นยนต์หรือเปล่า
อันนี้เหล็ก
ใช่ไหม เหมือนไดโนเสาร์หุ่นยนต์เลยใช่ไหม โอ้ ตัวนี้ก็มี
อันนั้นมันทำมาจากหินกับเหล็ก
ไหน เนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่า
ไอ้คิงคอง
ว้าวยิงของด้วย
นี่มีอัปเกรดใหม่เหรอ
อัปเกรดใหม่ป่ะ
เฮ้ย
มีอะไรอะบอสกล้าเดินไหมเฮ้ย ระวังมันจิกนะ จะจิกหรือเปล่า
ไอตัวเนี้ยมันบินได้แล้วมันก็ห่วงไข่
มันห่วงไข่เดี๋ยวมีไข่ด้วยนะตัวเนี้ยบอสเห็นไข่ไหม มันมีไข่ด้วยนะ แล้วบอสคูตัวนี้แม่ตัวเนี้ย
เฮ้ยขโมยไข่มาแล้วหมอ
มาแล้วอุ้ยบอสมาแล้วอันนี้ไข่อะไร
ไข่โป๊ก
เอาบอสขโมยไข่ไม่ได้ขโมยไข่มันมานะ มีอะไรเนี่ย เฮ้ย ในถ้ำมันเป็นถ้ำทางออกนะแต่มันมีแบบว่า ศิลปะเรืองแสงแล้วก็มีคนเขียนฝาผนังอุ้ย มีไดโนเสาร์บอสมีไดโนเสาร์เรืองแสงด้วย นี่ ไดโนเสาร์เรืองแสงเท่มากเลย นี่ ไหนโปเกมอนนั้นเรืองแสงเปล่าเดี๋ยวดูดิมาดูดิ นั่นไงเรืองแสงด้วยโปเกมอนบอสเรืองแสงด้วยโอ้ยนี่ไงนี่ไงไหนดูสีเขียวดิด้านสีเขียวก็เรืองแสงสีม่วงก็เรืองแสงเท่มากๆเลยอะไปกันต่อไปกันต่อเร็ว มาเร็วมาเร็ว นี่อยู่นี่อยู่นี่บอสอยู่นี่อีกตัวหนึ่ง อุ้ย เสียงเหมือนชีเล็กเลยอะบอส เสียงเงี้ยโอ้โห
เสียงตุ๊กแก
โอ้โหเสียงคุณตุ๊กแกเหรอ อุ้ยตัวเบ้อเร่อเลย
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนฝากเพื่อน ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บอสซ่าพาสนุกด้วยนะครับบ๊ายบายนู่นมันบินอยู่อ่ะ
โอ้มีบินด้วยเหรอสำหรับคลิปนี้บอสซ่าพาสนุกขอลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้บอสซ่าพาสนุกด้วยนะครับ